ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีความเป็นผู้นำมีความมั่นใจ และมีพลังงานสูงในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ จะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆในหลายด้านของชีวิต ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นในหน้าที่การงานดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ จะเพิ่มพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานทำให้คุณมีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ 1. โอกาสในการแสดงความสามารถ คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำของคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ หรือนำทีมในการทำงานชิ้นใหญ่ ใช้ความมั่นใจและทักษะการสื่อสารของคุณให้เต็มที่เพื่อสร้างผลงานที่โดดเด่น 2. การเจรจาและการนำเสนอ ทักษะการเจรจาและการนำเสนอของคุณจะมีบทบาทสำคัญในเดือนนี้คุณอาจต้องนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเจรจากับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจความมั่นใจ และความสามารถในการโน้มน้าวใจของคุณจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรอง 3. การทำงานเป็นทีม แม้ว่าคุณจะมีความเป็นผู้นำสูงแต่ในเดือนนี้ ควรให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมมากขึ้น การรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและการสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตรจะช่วยให้ทีมของคุณประสบความสำเร็จร่วมกัน 4. การพัฒนาทักษะใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณการเข้าร่วมอบรม หรือสัมมนาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดโอกาสในการสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพ 5. การจัดการความเครียด ด้วยความทะเยอทะยานและพลังงานที่สูงของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือกดดัน จากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นให้ความสำคัญกับการจัดการความเครียด และการรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวการออกกำลังกาย หรือการทำสมาธิอาจช่วยให้คุณผ่อนคลายได้ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีสิงห์ จะมีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดี จะส่งอิทธิพล ด้านบวกต่อการเงินของคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วย 1. โอกาสในการเพิ่มรายได้ คุณอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ไม่ว่าจะเป็นจากการเลื่อนตำแหน่งการได้รับโบนัส หรือการมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ใช้ความคิดสร้างสรรค์และความมั่นใจของคุณในการหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มเติม 2. การลงทุน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนใหม่ๆ แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงสูงอาจให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ต้องระวังไม่ให้เสี่ยงมากเกินไป 3. การบริหารจัดการการเงิน ใช้เวลานี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณพิจารณาการจัดสรรงบประมาณใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินระยะยาวของคุณการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต 4. การควบคุมการใช้จ่าย ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนความต้องการแสดงออกถึงสถานะทางสังคมอาจทำให้คุณใช้จ่ายเกินตัวพยายามแยกแยะระหว่างความต้องการและความจำเป็น 5. การให้และการบริจาค ด้วยความใจกว้างของคุณอาจมีโอกาสในการช่วยเหลือผู้อื่น หรือบริจาคเพื่อการกุศล การให้จะนำมาซึ่งความสุขและความพึงพอใจแต่ต้องมั่นใจว่าคุณยังคงมีเงินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของตัวเอง ยอดค้าขายสำหรับชาวราศีสิงห์ที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย 1. การขยายธุรกิจ มีโอกาสที่ดีในการขยายธุรกิจหรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าเสี่ยงของคุณจะเป็นประโยชน์ ในการคิดค้นกลยุทธ์ทางธุรกิจใหม่ๆ 2. การสร้างแบรนด์ ให้ความสำคัญกับการสร้างและพัฒนาแบรนด์ของคุณใช้ความเป็นผู้นำและบุคลิกที่โดดเด่นของคุณในการสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งให้กับธุรกิจ 3. การทำการตลาดเชิงรุก เน้นการทำการตลาดเชิงรุกมากขึ้น โดยเฉพาะผ่านช่องทางออนไลน์ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจและดึงดูดลูกค้า ด้านความรักของคนมีคู่สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น 1. การสื่อสารที่เปิดกว้าง ด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างการสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักการพูดคุยอย่างเปิดใจ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น ใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขปัญหาที่ค้างหรือความเข้าใจผิดที่อาจมีในอดีต 2. การแสดงความรักอย่างเปิดเผย ความมั่นใจและพลังงานที่สูงของคุณจะช่วยให้คุณแสดงความรักได้อย่างเปิดเผยและจริงใจมากขึ้นอย่าลังเลที่จะบอกรัก หรือแสดงความรู้สึกของคุณต่อคู่รักการแสดงออกถึงความรักจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 3. การวางแผนอนาคตร่วมกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกับคู่รักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการซื้อบ้าน หรือการมีบุตรการพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิต และการสนับสนุน ซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง 4. การให้เวลากับความสัมพันธ์ แม้ว่าคุณอาจมีภาระงานมากขึ้นในเดือนนี้แต่อย่าลืม ให้เวลากับคู่รักของคุณการวางแผนกิจกรรมพิเศษ หรือการท่องเที่ยวสั้นๆจะช่วยเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์และช่วยให้คุณทั้งคู่ได้ผ่อนคลายจากความเครียดในชีวิตประจำวัน 5. การจัดการความขัดแย้ง อาจมีช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนพยายามใจเย็นและเปิดใจรับฟังมุมมองของอีกฝ่ายการให้อภัยและการประนีประนอมจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ 6. การสร้างสมดุลระหว่างความเป็นตัวของตัวเองและการเป็นคู่ ในขณะที่คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงพยายามหาสมดุลระหว่างการใช้เวลาส่วนตัวและการใช้เวลากับคู่รักการเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักของคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ และการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น 1. เสน่ห์ที่เพิ่มขึ้น ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเพิ่มเสน่ห์และความดึงดูด ให้กับคุณทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจโดยเฉพาะจากการเข้าสังคม หรือการทำกิจกรรมที่คุณสนใจ 2. ความมั่นใจในการเข้าหาคนที่สนใจ ความมั่นใจที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นมากในเดือนนี้ ใช้ความมั่นใจนี้ในการเข้าหาคนที่คุณสนใจอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกหรือชวนคนที่คุณชอบไปทำกิจกรรมด้วยกัน 3. การเปิดใจรับความรัก เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ หากคุณเคยมีประสบการณ์ ที่ไม่ดีในอดีตลองปล่อยวาง และให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจ และทัศนคติเชิงบวก จะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณ 4. การสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าเร่งรีบ หรือคาดหวังสูงเกินไปการสร้างรากฐานที่มั่นคง จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต 5. การพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและทำในสิ่งที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการทำงานอดิเรกที่สนใจนอกจากจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณแล้ว ยังเป็นโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกันอีกด้วย 6. การใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด ในยุคดิจิทัลนี้การใช้แอปพลิเคชันหาคู่หรือสื่อสังคมออนไลน์ อาจเป็นช่องทางในการพบเจอคนใหม่ๆ แต่ควรใช้อย่างระมัดระวังและรอบคอบใช้เสน่ห์ และความมั่นใจของคุณในการสร้างความประทับใจแรกผ่านการสนทนาออนไลน์ 7. การรับมือกับความรู้สึกไม่มั่นคง แม้ว่าคุณจะมีความมั่นใจสูงแต่อาจมีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มั่นคงเกี่ยวกับสถานะโสดของตัวเองพยายามมองในแง่บวก และเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และเพื่อนสนิทจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น โดยสรุปเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ ทั้งคนมีคู่และคนโสดสิ่งสำคัญคือการใช้ความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณอย่างเหมาะสมการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเข้าใจตัวเอง และการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยนำพาคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จในด้านความรัก